มันอุดมสมบูรณ์เพราะว่ามันเป็นทะเลเก่า
มื้อนี้มาบ้านน้อง
ทะเลเก่าดั้งเดิมมันเป็นดินที่ออกเค็มๆหน่อยๆ
ตุ๊ สุวรรณมาดามสุวรรณ
ค่ะ อยากให้เพิ่นดมกินเบิ่งมันอันเขาจะไอ้เอิ้นว่าไอ้ฟีดดราย
มาเที่ยวบ้าน
ภายใน2 วินาที
มาเล่นนำน้อง
ค่ะ นั่นล่ะ
เอาของดีมา
เอาแซ่
ไอ้อัน
ฝาก
ทั้งซองสิวะ
ใส่ไปในกระติกแบบนี้ค่ะ
เอาชา เขียวมาฝาก
กระติกแบบนี้ได้ลิตร
กระติกน้ำร้อน
แม่นบ่
หนึ่ง
หอมมาก
ชาเขียวอัสสัม
ค่ะ
แค่ได้
ชาเขียวสีมา
โดนได้ทั้งวัน
งานวิจัยของมหาวิทยา
ชาเขียว
อันนี้
ลัย
รสชาติมันจะไม่เปลี่ยนนะคะ
สุรนารี
ห่อหนึ่งจะชงได้ประมาณ 2 ลิตร
เขาผลิตขึ้นมาช่วยเหลือมวลมนุษย์ที่
ลิตรครึ่งก็พอแล้ว
1 ถึง 2 ลิตร
เป็นโรค
อืม ส่งได้ฮ้อนเอากระติกแบบนี้ส่งมากินได้โดน
เบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงอะไรแบบนี้
ค่ะ แล้วชาตัวนี้มันอันเพราะว่าคนแถวนั้นบ่เป็นอีหยังนะคะบ่เจ็บ บ่เป็นเบาหวานบ่เป็นความดันสุขภาพดีเบิดหมู่บ้านแถวนั้นสี่ห้าหมู่บ้านเขาก็เลยไปให้สถาบันนั่น
บ่
มหาวิทยาลัยอันสุรนารีไปตรวจเบิ่ง
อืม
พอไปตรวจเบิ่งปุ๊บมันสิเห็นสรรพคุณทางยา
ไปวิจัย
อืม
อันนี้ใบเดียวใบเดียวแบบนี้
บ่ แล้วมันยังไป
ใบเดียว มันสิมีตัวยาอยู่สามตัว
ไปโดนเนาะ
ซอยเรื่องอนุมูลอิสระ
ว่าสีมาเนี่ยซื้อสีมา
สีมานี่เป็นชื่อเพิ่นจดลิขสิทธิ์เองเจ้าของบริษัทแต่ว่า
แล้วก็จะใส่ซื้อ
แท้ๆเขาเอิ้นว่าใบกระทาเกลือ
นครราชสีมานี่เราได้มาจาก
ค่ะ
ค่ะ
นครราชสีมา
เป็นชากะทาเกลือ
เพิ่นไปขออนุญาตคุณย่าโม
อืม
ใส่ชื่อสีมา
อืม
เป็นตัว
ที่นี่อัน ตัวนี้ฤทธิ์ทางยามันจะมียาอยู่สามตัวออกฤทธิ์ทางยาตัวแรกเรียกว่า EGCG ต่อเรื่องการอักเสบมันจะมีอันต่อต้าน
วันนี้มาอะไรนี่มาขายว่าสันดอก
อนุมูลอิสระแบบธรรมชาติ
มาแนะนำของดี
มาแนะนำบ่ได้ว่ามาขายเอามาให้บอกว่าให้รู้จักว่าเฮามีของดีอีหยังจังซี่ค่ะ
เพราะว่า ท่านได้มีผู้ใดหูจักนะคะ
อ๋อนี่ก็ไป
อืม
ก็เลยมาแนะนำจาก
หามาโปรโมท
ค่ะ
โปรโมท
ค่ะ
แล้วอันนี้
ชื่ออะไรกันนี่
พี่นาง
แนะนำตัวโลด
อะไรนะชื่ออะไรคะ
แนะนำตัว
พี่ละพีพร
แล้วพี่พรเคยรู้จักเลยเนาะหน้าคล้าย
เพิ่นบ้านเพิ่นอยู่
พี่จะสนิทกับไอแอน
ติดทางรถไฟ
ๆบ้านทางรถไฟติ
ติดทางรถไฟนั่นล่ะ
โอ้
ไอแอนเขา
ชื่อเล่นชื่อหยังนะ
ครูนาง
คุณนางติเออเออเพิ่นได้ยินเพิ่นบอกอยู่ถึงอยู่
เออ
จ้ะ
วันนี้ชื่ออะไรคะ
อันนี้ชื่อลิศจ้ะ
ที่ไป
ชื่ออะไรนะ
ชื่อลิศ
ชื่อฤทธิ์
ค่ะ
พี่ ฤทธิ์สุจริต
RIT ลิศลิศจ้ะ
อันนี้คุณพี่อะไรคะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อสุทธิดาทรงฐานค่ะ
ชื่อเพาะเนาะ
เป็นครูเกษียณ
เออ
ก็เลยมาหาตัวนี้
เออหน้ายังไม่ถึงเกษียณเลยเนาะ
มื้อนี้มีแต่ครูเกษียณเจอกัน
มาแนะนำเพราะว่าได้ชาตัวนี้แหละมันช่วย
มีแต่ครูเกษียณเจอกันได้มื้อนี้
ดูแลเลือด
อืม
ทำให้เลือดเราดีถ้าเลือดเราดีแล้ว ผิวพรรณมันจะออกดีขึ้น ดีจากข้างในมันก็จะออกมาข้างนอกค่ะ ตัวนี้มันช่วยขับล้างสารพิษได้อย่างดีเลยค่ะ
อืม
ค่ะสรรพคุณเขาดีเยี่ยม ก็ถึงว่าอยากจะแนะนำมาแนะนำว่า ให้รู้จัก แล้วก็ค่อยว่ากัน
อืม
ถ้ากินดีแล้วก็บอกต่อได้นะคะค่ะ ขอบคุณนะคะวันนี้
อันนี้มัน ขอโทษด้วยค่ะ ไอ้เรามันสิซอยเรื่อง ต่อต้านอนุมูลอิสระแบบธรรมชาติ